นี่มันดอกอะไรกัน เกิดขึ้นเต็มไปทั่วแถบนี้เลยหรือ พลานสาย ผู้ชำนาญการหาของป่า อุทานออกมาด้วยความไม่รู้ และไม่เคยเห็นพืชชนิดนี้มาก่อน เมื่อกวาดสายตาไป ก็ต้องสะดุ้งเฮือก เขาพบหญิงสาวรูปงามคนหนึ่ง แต่งกายด้วยเสื้อคอกระเช้า พร้อมนุ่งผ้าสิ้นผืนสวย พลานเก็บไปยิ้มไป ด้วยใบหน้าที่อ่อนหวาน เจ้าเป็นใครมาจากไหน แล้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไม่รู้หรือ ผู้หญิงตัวคนเดียว มาอยู่ในป่าแบบนี้ มันอันตรายแค่ไหน
นี่เจ้าถามจนข้าไม่รู้จะตอบยังไงแล้ว ถามมากมายซะเหลือเกิน
เธอจึงเล่าความเป็นมา ว่าเป็นหญิงชาวป่ามานานมากแล้ว เพราะพ่อแม่ของเธอ ได้นำมาปล่อยทิ้งไว้ และไม่เคยกลับเข้ามา ในป่าแห่งนี้อีกเลย บทสนทนาของทั้งคู่ มีมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่เพียงแต่พรานสาย จะเกิดความเห็นอกเห็นใจ กลับชอบพอในตัวเธอเขาให้แล้ว ไอ้ครั้นจะพาหญิงสาวกลับไปด้วย ก็คิดแล้วคิดอีกว่า ตนเป็นแค่พรานป่า หาเช้ากินข้าม เอาตัวเองยังไม่รอด แล้วจะดูแลจำปา ได้อย่างไรกัน ถึงเวลาที่พระอาทิตย์ จวนจะตกดิน พรานใสจึงกล่าวลา หญิงสาวมีท่าทางไม่สบายใจ เขาเดินจากไปด้วยความขัดใจตัวเอง ความเป็นห่วงมีมากเหลือเกิน ใจของเขา เต้นตุบตาบ ราวกับน้ำเดือดพล่าอยู่ในสวง เอ๊ นี่มันแปลกดีแฮะ ข้าจะรู้สึกคิดถึงเป็นห่วงเป็นใย กับคนที่เพิ่งเจอกันครั้งแรก มากขนาดนี้เลยหรือ พรานไสบ่นพึมพำไปตามทาง แต่จู่ๆกลับรู้สึกว่า มีคนแอบตามมาใกล้ๆหันหลังควับ พร้อมเล็งปืนไปยังเป้าหมาย อ้าว นี่เจ้าแอบตามข้ามาได้ยังไงกัน สายตาของจำปา ช่างดูอ่อนวอนอยากจะตามเขากลับด้วยไม่ทันที่พรานใส จะอ้าปากกล่าวปฏิเสธ จำปากลับเป็นลมล้มพับ ต่อหน้าต่อตาพรานหนุ่มลงตรงนั้น ถึงแม้ว่าเขา อยากจะทิ้งเธอไป เพราะต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม แต่ก็ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ลงคอ เพราะใจหนึ่ง เขารู้สึกรักจำปาเขาให้แล้ว พลานหนุ่ม ผัวเข้าพยุงร่างหญิงสาวเอาไว้ แต่แล้วหารู้ไหมว่า จำปาแอบใช้ว่านดอกทอง สะกดจิตสะกดใจ ให้เขาหลงรัก ด้านพลานใสผู้ไม่รู้ตัว หวังเพียงเห็นเธอฟื้นขึ้นมา ก็ดีใจมากแล้ว เขานั่งมองหน้าเธออยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดจำปาก็ฟื้น พร้อมกับโปรยยิ้มอ่อนหวานเยิ้มให้พลานใส ดวงตาคู่นี้ของเธอ ช่างสวยดังต้องมนตรายิ่งนัก สุดท้ายพลานใสก็ใจอ่อน ยอมพาจำปามาอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังเล็กของตนจนได้ พลานหนุ่มผู้ดูท่าทางแข็งกร้าว กลับจิตใจอ่อนไหว นุ่มนวลขึ้นทุกวัน เขาเป็นผู้ชายที่ยิ้มยากแต่ในทุกวันจำปาก็สรรหาความสุข ทำให้เขายิ้มได้แทบทุกที เพราะจำปาคอยดูแลไม่ห่างกาย ขอบคุณนะจำปาเมียรัก ข้ารักเจ้าเหลือเกิน เธอจัดเตรียมข้าวปลาอาหารปรนนิบัติรับใช้เขาเป็นอย่างดี นับว่าบัดนี้ทั้งสอง ก็ได้อยู่กินฉันสามีภรรยากันแล้ว
อย่าคิดอะไรมากเลย ขอแค่ข้าและเจ้าได้อยู่ด้วยกันเช่นนี้ไปนานๆก็พอแล้ว
ข้าจะไม่มีวัน ทรยศต่อความรักของเจ้า ทั้งสองกอดกันกลม นั่งมองท้องฟ้า หมู่ดาวที่เป็นใจ เหมือนพยานรักรับรู้ถึงความรัก ที่ทั้งคู่มีมากล้นต่อกันและกัน เช้านี้พรานใสและจำปา ตื่นขึ้นมาด้วยความอิ่มเอมใจ จำปาจ๋า วันนี้ข้านัดกับเพื่อนพรานไว้ จะออกไปล่าสัตว์ให้ท่านเศรษฐีตามสั่ง เจ้าอยู่คนเดียว ต้องระวังตัวให้มากๆนะ ดึกๆข้าก็จะกลับมาแล้วล่ะ
เจ้าไปเถอะ ไม่ต้องห่วงข้าหรอก
ไม่นานนักเหล่าพราน ก็เดินเท้ามาหาพรานใสที่บ้าน ทุกคนนั่งแคร่ไม้ พักเหนื่อยคุยกันไม่กี่สิบคำ จำปาก็ยกน้ำยกท่ามารับแขก ทันใดนั้นคนหนึ่ง เห็นหน้าจำปาถึงกับผงา ตัวของเขาพุ่งหลาตกแคร่ไม้ ตัวสั่นขนลุกขนชาน จนเพื่อนในกลุ่ม ถึงกับงงงวยกับอากัปกิริยาเช่นนี้ เอ็งเป็นอะไรไปวะไอ้โชค ทำหน้ายังกับเห็นผี โชคเข่าสูด จ้องจำปาแต่ไม่พูดอะไร เหงื่อของเขา ไหลท่วมใบหน้าและตัวจนเปียกชุ่ม จำปาจ้องตาพรานโชคเพียงครู่ ก็เดินกลับไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ระหว่างที่เหล่าพราน กำลังเดินเข้าป่าพรานโชคจึงมีปากเสียงขึ้นมาบ้าง ข้าขอถามอะไรสักอย่างได้ไหมพรานใส ได้สิพรานโชค เอ็งพบเจอเมียคนนี้ของเอ็งที่ไหนกันลือ ป่าแห่งนี้แหละ ที่ข้าพบกับแม่จำปาครั้งแรก เธอถูกพ่อแม่ทอดทิ้งเอาไว้ ข้ารักนางตั้งแต่แรกพบ พรานโชคฟังแล้วขนลุกซู่ หน้าซีดเผือด ไว้ไหมเนี่ยไอ้โชค ข้าเห็นเอ็งแปลกๆ ตั้งแต่เจอหน้าแม่จำปาแล้วนะ โชคไม่ตอบกลับเพื่อนแต่อย่างใด มีเพียงความคิดวูบหนึ่ง ลอยขึ้นมาให้นึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น โชคและเพื่อนออกล่าสัตว์ในป่าแห่งนี้ ทันใดจำปานั่งเก็บว่านดอกทอง เพื่อนของเขา รีบวิ่งเข้าไปทักทายหมายจีบจนได้ครองคู่กันในกระท่อมกลางป่า ไม่นานเพื่อนโชคกลายเป็นโศก ด้วยจำปาเมียผี กัดกินเลือดเนื้อจนหมดสิ้น งั้นข้าจะขอกลับก่อนล่ะถ้าทางวันนี้โชคจะไม่เข้าข้างละ พรานใสและพรานปองไม่ลังเขาเอาไว้ พรานโชคจึงเดินกลับออกจากป่าไป แต่ถ้าว่าเขาเปลี่ยนใจไม่กลับบ้านเดินตรงไปยังบ้านหมอผีท้วม หมอผีมากวิชา ลูกศิษย์ครูเขมรสายมนต์ดำหวัดดีครับพ่อหมอ ข้ามีเรื่องให้ท่านช่วยหน่อยนะ เอ็งบอกความต้องการมาก่อน ช่วยได้ไม่ได้ ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะ อีนางเมียผีของพรานใส มันฆ่าเพื่อนพรานข้าไปแล้วคนหนึ่ง ข้าเกรงว่ามันจะฆ่าพรานใสไปอีกคนน่ะสิพ่อหมอ หมอผีท้วม นั่งทางในดูเพียงครู่ ก็เห็นว่าจำปาเป็นผีป่าเช่นนั้นจริงๆรูปร่างหน้าตาอันงดงามของเธอ เป็นเพียงภาพบังตา แต่ร่างที่แท้จริงกลับเป็นหญิงแก่หน้าตาน่ากลัว นิมิตของหมอผี มองเห็นแรงรักแรงอาฆาตของเธอ ที่หมายจะครอบครองมนุษย์ชายคนใดที่เธอหมายปองไว้ คนคนนั้นต้องตกเป็นทาสรักของเธอ อย่างเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่ช่วยนางผีสะกดใครต่อใคร ก็คือว่านดอกทอง ใครเจอเข้าไป หวังมีหลงรักมันหัวปลักหัวปลำเชียวล่ะ หมอผีถวม จึงตัดสินใจร่วมมือกับพรานโช เพื่อจัดการกับผีจำปาให้สิ้นซาก ในคืนแสงจันทร์นวลพอง เป็นคืนที่พรานสาย นอนกอดจำปาเมียรักอย่างอบอุ่นใจ ด้านหมอผีและพรานโช ได้แอบซุ่มจัดพิธีกรรมและแวกบ้านพรานสาย ไม่นานหมอผีไล่อาคมคาถา พร้อมใช้ไว้อาคมขีดพื้นดินเป็นวงกลม ล้อมรอบตนเองกับพรานโช อยู่ในนี้ปลอดภัยแน่นะพ่อหมอ นางผีนาน ไม่ยอมล่ามือง่ายๆแน่ จะผีหาผีเหวตัวไหน ข้าก็ปราบมาหมดแล้ว นับประสาอะไรกับผีนางจำปา หมอผีทวมท่องคาถาต่อ ไม่นานนักร่างของแกที่นั่งอยู่นั้นกลับตัวสั่นขึ้นมาอย่างกับเจ้าข้าว ท่านใดนั้น เสียงหญิงสาวดังกึ่งก้องทั่วบริเวณ
พวกมึงยุ่งอะไรกับกูนักหนา กูไม่ปล่อยพวกเสี้ยนหนามเอาไว้แน่
พ่อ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 หมอ นางผีร้ายมันมาแล้ว จะทำยังไงก็รีบทำเข้าสิ หุบปากเน่าๆของเองไว้สิ ข้าไม่มีสมาธินะโว้ย หมอผีทวมไล่มน จนเกิดบวงเวทอาคมขึ้นมา ตัวอักษรเขมร บ่งบอกถึงความขลัง บวงเวทแผ่เข้าประชิดตัวผีจำปา เธอกลับใช้อิทธิฤทธิ์ที่มี ลวงให้บวงนั้นหลงกล แล้วสิ้นมนต์คาถาไปในพริบตา
นึกว่าจะแน่สักแค่ไหน พวกมึงก็แค่เศษสวะที่ชอบหากินกับผี กูจะลงโทษตายให้เอง
จำปาตาแข็งกร้าวด้วยความแค้น เธอลอยทลาเข้าหาหมอผีทวม แต่กลับปะทะเข้า กับเขตแดนที่ถูกวงไว้ จนร่างกระเด็นถอยลิ่วออกไป จำปาจึงใช้อุบาย หลอกล่อให้หมอผีออกมา
โอ๊ย ข้าทรมาน ปวดแสบปวดร้อนไปทั้งตัว อย่าทำอะไรข้าอีกเลย ข้ายอมแล้ว
เห็นไหมไอ้โช ข้าบอกแล้ว ว่านางจำปา มันจะไล่สักแค่ไหน สู้ข้าไม่ได้หรอก สิ้นคำหมอผีก้าวออกมาจากเขตปลอดภัย แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น จำปาลุกขึ้น ประจันหน้าลอยพุ่งเข้าหาหมอผี ทั้งคู่ต่อสู้กันดุเดือด ด้วยไสยเวทและฤทธิ์เดชของวิญญาณ จำปา ใช้เท้าถีบแขนของหมอผีจนหัก แต่หมอผีท้วมใช้มืออีกข้าง ฟาดไว้เข้าที่หัวของเธออย่างแรง ทั้งคู่บาดเจ็บสะบักสะบอม เป็นไงบ้างพ่อหมอ ดูท่าเราจะไม่ตายกันหมดหรือ พรานโชคขี้ขลาดและโง่เขลา เอ่ยออกมาด้วยความกลัวตาย ปากของหมอผี ไล่คาถามนต์ดำเป็นภาษาเขมร ทันใดเหยี่ยวยักษ์ปรากฏออกมา มันไม่รีรอ ลอยวนอยู่เหนือหัวของจำปา แล้วพุ่งเข้าจิกตัวของเธอจนเกิดแผลเวอร์วา จำปาจึงใช้พลังเรียกหินก้อนใหญ่หลายก้อนทุ่มใส่เหยี่ยวยักษ์ถล่มร่างของมันแหลกกระจุย เธอไม่รอช้าที่จะจัดการกับสองศัตรู จำปาหักกิ่งไม้แหลมคม โยนเข้าใส่หมอผี หมอผีสิ้นลมคาที่ จังหวะนั้นพรานโช รีบวิ่งหนีออกไปหาพรานใส ปูหลับไหลจากมนต์สะกดของเมียผี พรานใสพรานใส ตื่นเร็วเข้า จะตายหากันหมดแล้ว ปลุกอย่างไร ก็ไม่มีท่าทีว่าเขาจะตื่น พรานโช จึงมองไปที่จานใบเก่าบนหัวที่นอน พบว่าเต็มไปด้วยว่านดอกทอง เขาจึงรีบนำมันเทออก แล้วเหยียบซ้ำไปซ้ำมาให้คลายมนต์สะกด ทันใดนั้น
ไอ้โชค มึงจะจองเวรจองกรรมกับกูทุกครั้งเลยหรือ ผัวคนไหนของกู มึงก็ยุ่งไปซะหมด
ก็ผัวที่มึงพูดถึง คือเพื่อนของกูทั้งนั้น มึงจะทำบาปกับมนุษย์หลายคนมากเกินไปแล้ว จำปาเกิดอารมณ์โกรธขึ้นมาอย่างหนักหมายจะปลิดชีพพรานโชคให้ได้ เธอฉวยจับมีดขึ้นมาแล้วสำแดงเดช ให้เห็นรูปร่างหญิงแก่อัปลักษณ์ผมขาวยุ่งเหยิง ดวงตาขาวโพลน ไม่เหลือเขาคนงามที่เคยเห็น พรานโชคถอยห่างจากตัว จนตัวประชิดติดผนังบ้าน พรานถือปืนสาดกระสุนเข้าใส่ผีสาว แต่ทว่า กระสุนทั้งหมดไม่สามารถทำอะไรเธอได้ ทลาเข้าหาพรานโชค ขณะที่เธอ กำลังเอื้อมมือขึ้นแทงเขานั้น หยุดนะจำปา ข้าได้ยินได้เห็นทุกอย่างแล้ว อย่าทำบาปทำกรรมกันอีกเลย จำปา รีบกลับเป็นร่างเดิมที่สวยงาม
ข้าเพียงต้องการรักแท้จากเจ้า หมายจะให้เจ้าเข้าใจในตัวข้า แต่เจ้ากลับเห็นเพื่อนดีกว่าข้างั้นหรือ
ข้ารักเจ้า เพราะเจ้าคือจำปา หญิงสาวผู้น่าสงสาร ที่ถูกทอดทิ้งเดียวดายอยู่ในป่า ไม่ใช่ผีร้าย ที่คอยจะใช้ว่านดอกทอง สะกดให้ชายหนุ่มหลงเสน่ห์ เจ้าพยายามหารักแท้ แต่เจ้าไม่มีวันได้เจอ เพราะเจ้า มีแต่คำโกหกหลอกลวง ไม่เคยจริงใจกับใครเลย
ข้าไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นเช่นนี้ ข้ารักเจ้าและต้องการอยู่ด้วยกันก็เท่านั้น
ในโลกแห่งความเป็นจริง เจ้าไม่สามารถทำเช่นนั้นได้นะจำปา หยุดเสียเถิด จงบำเพ็ญกุศล เพื่อจะได้ไปผุดไปเกิดเสียที ไม่ควรเป็นวิญญาณเล่ร่อนอยู่ในป่าแห่งนี้ ว่านดอกทองทำให้เจ้ามีความสุขชั่วขณะ แต่ไม่สามารถทำให้เจ้า ได้อยู่เคียงคู่กับข้าตลอดไป เพราะคนกับผีไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ จำปาร้องไห้ฟูมฟายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เธอหลงรักพรานสาย ผู้อ่อนโยนเข้าแล้วจริงๆถึงจะโกรธแค้นเพียงใด จำปาก็ไม่อาจทำร้ายชายคนรัก หรือใครได้อีก เธอกอดพรานสาย และยอมจำนนต่อความรัก ที่มีต่อเขา จำปาได้ถอยออกไป ยืนมองชายคนรัก ด้วยความอาลัยอาวรณ์ ผีสาวตัดใจจากพรานสาย สิ้นความมืดมิด แสงแรกของอาทิตย์ก็โผล่พ้น ร่างของจำปา สลายหายไปช้าๆดังพื้นผ้าสีดำ ที่ค่อยๆคลี่คลาย วิญญาณของผีสาวได้จากไปแล้ว พรานใสขอบคุณพรานโชค ที่คอยช่วยเขาในยามไม่มีสติ ให้ผ่านพ้นวิบากกรรมในครั้งนี้ไปได้ พรานใสและพรานโชค กลายเป็นเพื่อนที่สนิท คอยช่วยเหลือกันในยามทุกข์สุข และการไม่เบียดเบียนใคร ทำให้เขาทั้งสอง มีโอกาสรับใช้ท่านเศรษฐี ที่บ้านหลังใหญ่ มีชีวิตและการเงินที่ดีขึ้น ไม่เป็นคนลำบาก ในปัจจุบัน ว่านดอกทองนั้น ถูกใช้ในทางเมตตามหานิยม เชื่อกันว่าหากพกพาหรือปลูกไว้ในบ้านจะช่วยเสริมเสน่ห์ทำให้คนรักคนหลง นิยมใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องรางของขลัง เช่นน้ำมันเสน่ห์ว่านเสริมดวงความรัก หากชื่นชอบเรื่องเล่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสยองไดอารี่ด้วยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ